ครับก็ขอสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ชาวมือใหม่หัดส่องท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมมือใหม่หัดส่องนะครับอาอาจจะเป็นของใหม่นะครับวันนี้หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวมารับชมไปพร้อมๆกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าท่านใดเข้ามารับชมนะครับ ก็ถ้าสนใจในพระเครื่องผมก็อยากจะ add ไลน์ก็ add ไลน์ตอนช่วงต้นคลิปได้เลยนะครับพี่พี เอฟ ซี วันนี้มีของใหม่มาให้ชมเยอะแยะหลายองค์เลยนะครับมาเริ่มเปิดกันที่องค์แรกนะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่พี เอฟ ซี เมื่อคืนเดี๋ยวเท้าความเมื่อคืนก่อน เมื่อคืนลงพระเครื่องไปนะครับสิบกว่าองค์ก็มีปิดมา สองสาม องค์นะครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับในพระเครื่องคลิปที่แล้วนะครับ หรือว่าจะเป็นคลิปไหนคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็ลองทักข้อความมาได้นะครับ เพราะว่าแหมช่วงนี้หิวนะครับพี่พี เอฟ ซี ไม่ได้ลงพระไป โอ้โหเจ็ด หกเจ็ดวันนะครับพี่พี เอฟ ซี นี่วันนี้ก็มาพร้อมกับของใหม่องค์ใหม่นะครับ นี่เป็นพระสมเด็จนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพิมพ์อะไรนะครับเนี่ย เนี่ยแต่เนื้อหาเขาค่อนข้างชัดเจนนะ อันนี้แบ่งมาจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ พอดีผมก็ไม่มีพระไม่มีของนะ ก็ขอแบ่งจากผู้ใหญ่ใจดีมานะครับ องค์นี้ นะครับ ถ้าท่านใดชื่นชอบนะครับ นี่องค์นี้ก็เปิดไว้ เท่าไหร่ดีนะครับ เอา เปิด สองพันห้าร้อย แล้วกันนะครับ พี่พี เอฟ ซี ท่านใดชอบนะ เปิด สองพันห้าร้อย นี่พระสมเด็จอีกหนึ่งองค์นะครับ วันนี้มีมาพระเนื้อผงนี่มีมาให้ชมสี่องค์เลยนะครับ สามสี่องค์ องค์นี้เป็น พิมพ์อะไรไม่แน่นะ ผมไม่รู้ว่าเป็นวัดไหนครับ แต่เป็นเนื้อเก่าพอดีผมก็ไม่ค่อยถนัดอ่า พวกพระสมเด็จเท่าไหร่นะครับ ทุนองค์นี้ก็มาค่อนข้างแรงนะ แต่ว่าจะเอาแบ่งปันนะครับ เอาเปิด พันห้าร้อย พอนะพี่พี เอฟ ซี ทนายชอบนะครับ นี่พระสมเด็จองค์นี้ นี่ดูความเป็นแสงนะครับ เนื้อดีมีมวลสารนะครับ เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทพอนะครับพี่พี เอฟ ซี ดูแลวชอบนะครับ องค์นี้เป็นเหมือน เป็น ปกโพนะครับนี่เป็นสมเด็จ ไม่แน่ใจปุโตะหรือเปล่านะครับ นี่เป็นพิมพ์แบบนี้นะฮะ เพราะผมก็ไม่เป็นนะครับ ก็จะมีเป็น เป็นจุดๆเนี่ยน่าจะเป็นปกโพ แหมในนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับพี่พี เอฟ ซี อาจจะเห็นเห็นเป็นตุ่มๆอยู่นะครับ ก็เก่าสวยนะครับ ผิวนี่ใช้ได้เลยนะครับ องค์นี้เอาไม่แพงนะครับ เปิด สองพัน นะครับ ท่านใดดูราคาไอ้ดูแล้วชื่นชอบนะครับ เท่าไหร่ก็ลองโทรมาสอบถามได้นะครับ เปิดประเดิมสักหน่อยนะวันนี้ นี่องค์ต่อมาเป็นโอ้โหพระ วัดปากน้ำนะครับใช่หรือเปล่านะเป็นของขวัญวัดปากน้ำนะครับ อันนี้เขาเหมือนเคลือบแล็กลงแล็กไว้นะครับพี่ พี เอฟ ซี ท่านใดดูแล้วชื่นชอบนะครับ องค์นี้ โอ้โห ได้มาไม่แพงนะครับเอาเปิด พี่ พี เอฟ ซี สี่พันห้าร้อย แล้วกันนะครับนี่ สภาพเขาก็ไม่ช้ำเท่าไหร่นะครับลงแล็กมาด้วยนะครับเนี่ยสภาพนี้ผมคิดว่าลงแล็กมานะครับ เอาเปิด สี่พัน แล้วกันนะครับเปิดเท่าไหร่เมื่อกี้ผมไม่แน่ใจผมบอกไป สี่พันห้าร้อย หรือ สี่พัน เอา สี่พัน แล้วกันนะครับ ดูแล้วชื่นชอบก็โทรมานะครับพี่ พี เอฟ ซี ห้ามพลาดห้ามช้าเด็ดขาดนะครับของชุดนี้นานๆทีจะได้หยิบขึ้นมานะครับ สวยงามนะครับ ต่อมาเป็นพระนะครับโอ้โหสายหล่อโบราณนะครับสายของเรานะครับเป็น หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา สามชายนะครับ โอ้โหองค์นี้นะครับ เดี๋ยวพลิกดูใต้ฐานแล้วพี่ๆจะแหมชอบกันนะครับสไตล์การตะไบ นี่ องค์นี้เอาเปิดแบบว่าเปิดประเดิมชิวๆนะฮะเอาเปิด สามพันห้าร้อย บาทนะครับพี่พี เอฟ ซี เปิด สามพันห้าร้อย บาทนะครับ พอช่วงนี้จะปิดเทอมแล้วฮะท่านใดที่จะแหมอยากจะอุดหนุนนะฮะอยากจะเช่า เป็นค่าทงค่าเทอมนะฮะมหาลัย <laughs> ก็อุดหนุนได้นะครับ นี่ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชาย สวยนะครับพิมพ์ดีเนื้อหาดีเป็นรูปหล่อที่ องค์นี้ผมได้มาก็พักใหญ่ๆแล้วนะครับแต่เพิ่งจะได้หยิบขึ้นมาโชว์นะครับก็ท่านใดชอบนะครับเอาไม่แพงนะครับ สามพันห้าร้อย บาทสำหรับองค์นี้เป็นพระเมื่อวานนะครับจากคลิปเมื่อวาน ผมว่าลงเรื่อยๆนะฮะ พระอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะพิมพ์ช่างหลวงนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ช่างหลวงนะครับก้นไม่อุไม่มีก้นอุ ท่านใดดูแล้วชื่นชอบนะครับขออภัยถ่ายไปแล้วง่วงนะฮะ เมื่อวานมีส่งไปแค่สองบ้านเองนะครับพี่พี เอฟ ซี วันนี้ก็ฝากอุดหนุนหน่อยนะครับผม <laughs> ถ้าดูกันให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับพี่พี เอฟ ซี ดูแล้วไม่ชอบไม่ว่ากัน องค์นี้เป็น หลวงพ่อเงินนะครับวัดห้วยเขนพิมพ์นี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพิมพ์ บี หรือเปล่านะครับ ใหญ่ บี อะไรไม่รู้นะฐานเขาหนานะครับค่อนข้างหนาเลยฐาน หนามากนะครับ หล่อลำบึกนะครับหลวงพ่อเงินวัดห้วยห้วยวัดห้วยเขนนะครับขออภัยติดอ่างเลยนะครับไม่ได้ถ่ายนานนะครับ <laughs> ขออภัยอาจจะเห็นเล็บดำหน่อยพอดีทำงานทำโปรเจกต์ที่วิไลนะพอดีก็จะปิดเทอมแล้วอีกเนี่ยวันศุกร์นี้ผมก็ปิดเทอมใหญ่แล้วนะครับของปวสสองนะครับหลังจากนี้ผมก็ได้เข้ามหาลัยก็ไม่รู้ว่าการถ่ายภาพผมจะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับ <laughs> อาจจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นก็ได้นะครับอาจจะมีเวลามากขึ้นนะครับ อันนี้เป็น พระ น่าจะเป็นเนื้อผงนะครับเป็น หลวงปู่เผือกหลวงปู่เผือกนะครับขุดสระนะครับ นี่ท่านใดดูแล้วชื่นชอบนะครับผมไม่แน่ใจว่าแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นพิมพ์อะไรนะครับแต่ผมรู้ว่าเป็นหลวงปู่เผือกนะครับ โดนแสงแล้วสีอาจจะเพี้ยนเล็กน้อยนะครับ วันนี้ถ้าท่านใดดูแล้วชื่นชอบอยากจะโทรมาสอบถามก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับอยากจะแอดไลน์ก็เลื่อนกลับไปตอนต้นคลิปนะครับช่วง ห้าหก วิแรกนะครับผมจะลง คิว อาร์ Code ไว้ให้สแกนนะครับก็แอดไลน์มาโดยตรงได้เลยนะครับ องค์นี้เป็นพระปิดตานะครับ เก่านะครับที่ไหนดีนะครับเป็น น่าจะเป็นเนื้อดินคู่รักนะครับผงคู่รักประมาณนี้นะครับ พระปิดตาเม็ดนี้เอาเท่าไหร่ดีนะครับพี่พี่ เอฟ ซี เอาเปิด สองพัน แล้วกันนะครับเม็ดนี้ เปิดประเดิมนะครับ ชอบเท่าไหร่ต่อรองราคามาได้นะครับ ราคาเราคุยกันได้นะครับดูกันให้ชอบดูกันให้ถูกใจก่อนนะครับ นี่ถ้าเราดูแล้วชอบนี่ราคานี่ไม่ยากเลยนะครับ ต่อมาเป็น กิ่งคลองตะเคียนนะครับโอ้โหองค์นี้เนื้อหาค่อนข้าง จัดสวยงามใช้ได้นะครับนานๆที่จะได้เจอนะครับพิมพ์ประมาณนี้เนื้อหาประมาณนี้มีกิ่งนะครับ ถ้าเขย่าก็ได้ยินนะครับเมื่อกี้เขย่าอยู่ สวยคมนะครับกิ่งคลองตะเคียน โอ้โหเนื้อหาแบบนี้นะครับ พี่ พี เอฟ ซี จะหาได้ที่ไหนนะครับ สวยๆเลยนะครับท่านไหนชอบนะครับคลิปนี้โทรมาได้นะครับ เปิดไว้ราคาแบบไม่เท่าไหร่นะครับ นี่หลวงพ่อเดิมนะครับองค์นี้ไม่แน่ใจว่าเป็นพายเงินหรือเปล่านะครับน่าจะออกพายเงินนะครับ เนี่ย อันนี้ก็ได้มาสักพักหนึ่งนะครับ ก้นมีจานนะครับ จานมือนะครับ จะเห็นอยู่นะครับ ก็สภาพใช้นะครับ สภาพใช้เลย อันนี้น่าจะเป็น ฐานสูงหนองหนองหลวงหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะครับ ฐานเขาหนาอยู่นะครับ ท่านใดดูแล้วชื่นชอบนะครับในพระเครื่องผมก็โทรมาได้นะครับติดต่อโดยตรงก็เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับองค์นี้ก็เป็นหนึ่งในไฮไลท์ของวันนี้เลยนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์จอบเล็กนะครับนี่เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าแข้งติดหรือเปล่านะครับแบบนี้ เป็นจอบเล็กนะครับหลวงพ่อเงิน นี่เดี๋ยวผมว่าองค์นี้ลงไปก็มีปิดแน่นอนนะครับองค์นี้เปิดไว้ อ่าเปิดเอาเปิดราคาเปิดแล้วกันนะครับพี่พี เอฟ ซี เปิด สองพันแปดร้อย บาทนะครับท่านใดดูและชื่นชอบทักมานะครับเอาเปิดเบาๆพอนะครับพอได้ประเดิมเนื้อหาดีนะครับแบ่งมาจากผู้ใหญ่ใจดี ต่อมาองค์สุดท้ายนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับอยู่ในเลี่ยมองค์นี้ก็ลงไปล่าสุดยังไม่มีใครมาสอบถามนะครับพี่พี เอฟ ซี อยู่ในเลี่ยมแบบว่า อ่า เป็นเงินผสมนะครับ เนี่ยเนื้อหาพระเขาโอ้โหใช้ได้นะครับเลี่ยมสวยพอของพร้อมใช้ได้เลยนะครับเป็นนิยม A นะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม A องค์นี้เอาเปิด เท่าไหร่ดี เดี๋ยวทักมาแล้วกันนะครับองค์นี้เดี๋ยวเปิดหลังไมค์นะครับ เนี่ยก็ก้นก็สวยนะครับแต่ผมยังไม่ได้แกะแกะแต่ลองส่องดูแล้วก็เออเนื้อหาดีนะครับ เนี่ยการแต่งการอะไรนะครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับท่านใดดูและสนใจองค์ไหนก็ทักมานะครับผมดูองค์ไหนไม่ทันทักมานะครับอาจจะตอบช้าเล็กน้อยก็ขออภัยนะครับขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณครับ